ครับต้องโชว์หน่อยนี่ครับ <laughs> ดูตัวครับผมนี่ครับ สลิดนะครับ ราชบุรีตัวนี้ต้องมี3ขีดขึ้นไปนะครับผมนี่ครับใหญ่มากครับ โอเค สวยงามใหญ่มาก แบบนี้โดนครับผมแบบนี้โดนครับ นี่ครับ โคตรใหญ่ครับ ไปครับ โอ้โห ตัวครับผมโคตรสลิดครับผมนี่ครับจัมโบ้ครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง J.boyfishing นะครับ <coughs> วันนี้นะครับยามเย็นออกตกปลาสลิดนะครับ หมายด้านหลังเลยนี่ครับผม เป็นหมายที่ผมตกไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับก็คลิปนั้นมีเวลาตกน้อยนะครับประมาณเกือบชั่วโมงนะครับได้ไปเยอะเลย วันนี้มีเวลาเยอะนะครับประมาณสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ 4:30 นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับผมมาซ้ำ ก็เวลาเยอะแต่ เสียอย่างเดียวกลัวฝนตกนะครับมามืดเลย <laughs> ก็โอเคตกเท่าที่ตกได้นะครับแต่ไม่น่าจะตกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับก็เหมือนเดิมวันนี้ วันนั้นนะครับมันหมู วันนี้ก็มันหมูครับ สูตรนะครับ มีนานาทักมาถามหลายคนเลยนะครับผมลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลงไว้นานมากแล้วครับลองเลื่อนดูนะครับเข้าไปในช่องเลยเลื่อนดูนะครับมีวิธีหมักเรียบร้อยนะครับมีอยู่2สูตรนะครับสำหรับ ที่ตกปลาสลิดนะครับสำหรับมันหมูนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับได้ผล ดีมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ จะตกจุดเนี้ย เมื่อกี้ผมมาถึงปุ๊บผมอ่อยได้สักยัง 2-3 นาทีนะครับปลาลอยเลยก็คือปลาเนี่ยมันเคยกินเหยื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับและถ้าเรามาอ่อยซ้ำเนี่ยมันจะลอยไวนะครับลอยไวมากนะครับพร้อมที่จะกินเหยื่อนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาชมกันว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับตัวเบ็ดวันนี้นะครับนี่เลยเหมือนเดิม ตะขอสีแดงทองตัวนี้นะครับผม นี่ วันนี้อาจจะมัดเบ็ดรีบไปหน่อยนะครับนี่ครับ วันนั้นผมใช้ ตัวยาวหน้าแคบนะครับวันนี้เราเลยใช้หน้ากว้างขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่า ปลามันตัวใหญ่นะครับ ถ้าเราตัวใหญ่เราใช้หน้ากว้างเนี่ยเรายกปึ๊กมันจะติดเลยนะ วันนั้นก็โอเคก็คมอยู่นะครับแต่วันนี้ใช้กว้างหน่อยเอาชัวร์ครับผมทุ่นก็คืบหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวรอชม เดี๋ยวดูแต้มแรกครับเคยดูความไวนะครับย้อนปุ๊บกินแน่นอนกินไวมากเดี๋ยวรอชม ก็ลิงก์ตัวเบ็ดนะครับ ผม ส่งไปให้นานาแล้วนะครับผมซื้อใน Shopee นะครับเบ็ดตัวนี้ไม่แพงครับตัวละบาทนะครับ คมดีแล้วคมใช้ได้ครับแนะนำก็ลองไปเลื่อนหาดูนะครับ ของคลิปที่ผ่านมาผมก็ส่งลิงก์นะครับไปให้นานาหลายคนนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ลิงก์ก็ทักมาใหม่นะ พอดีบางทีก็ไม่ว่างนะครับ นี่โอเคมันหมูเดี๋ยวเกี่ยวนะครับ เกี่ยวแบบนี้แหย่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็บิดทีหนึ่ง เกี่ยว2ทีนะครับขยัก2ขยักปุ๊บ เนี่ยแค่เนี้ยนะครับ เนี่ยแค่นี้พอเนี่ยอยู่แล้วนะครับ แค่เนี้ยดูดปุ๊บเข้าปากเลย เดี๋ยวรอดูนะ สายที่ใช้ก็ยาวประมาณสักเมตรเดียวนะครับ ไม่ใช้ยาวกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสลิดมันดึงเนี่ย เราวัดไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันคายเหยื่อไว เราก็ต้องใช้สายสั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูความไวนะครับ กินแน่นอน นี่ครับ เดี๋ยวดู แป๊บเดียว นี่ครับสายมันสั้นนะครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม นี่ครับ ดูไซส์ครับ อ้วนตึกแล้วผมนี่ครับ สลิดนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไง ยกก็ติดแล้วครับ นี่ครับ เบ็ดนะครับ ทะลุเลยนะครับ ผมนี่ ขอบปุ่นนะครับ เห็นชัดเจนนะ นี่ครับ เห็นนะ เราใช้เบ็ดหน้ากว้างขึ้นมาหน่อยนะครับ เวลานั้นเราก็ยกแค่ปึ๊กเดียวติดเลยนะครับ โอเค นี่ไซส์สวยครับ เดี๋ยวรอดูแต้มต่อไปครับ เหยื่อที่เหลือนะครับ ของผมมันจะเป็นเหยื่อมันหมูที่ค่อนข้างที่จะนุ่มและเหนียวนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้นะครับ ใช้ตกต่อได้เลย มันจะไม่ค่อยเปลืองเหยื่อนะ โอเค เดี๋ยวรอชมแต้มที่2นะครับ นี่ครับ มาอีกแล้ว ยกเป็นโดนครับผม นี่ครับผมดูไซส์ปลาครับ นี่ครับผม โอ้โห เป็นไงครับ สลิดครับ สวยๆครับ ลงปุ๊บดูดปั๊บเลยครับ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมเนาะ ผมเสียดายพลาดวันนี้ก็พลาดนะครับ ผมจะติดทุ่นสีแดงมาครับ ดันมีแต่สีเขียวมา จะให้ดูอาการของทุ่นนะครับ เดี๋ยวขออีกตัว เดี๋ยวให้ดูอาการของทุ่นเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วซูมไกลๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าใกล้ๆแบบวันนั้นนะครับ พอเรายืนใช่ไหมครับ แล้วซูมลงไป พอมันเห็นเรา มันถอยหมดเลย มันหนีหมดเลยครับ สลิดนี่ต้องใช้คำว่าเป็นปลาที่ฉลาดนะครับ ฉลาดกว่าปลาหลายๆปลาเลยครับ ตกยาก โอเค นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวดูตัวนี้ครับ ดิ้นไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ สายขาดอย่างเดียวครับผม เบ็ดคมมากครับ แล้วดูปลาครับผม โอ้โห ดูตัวครับ นี่ครับ บอกแล้วครับผม นี่ครับ ดูสลิดครับ นี่ครับ อยากโชว์ครับ อยากโชว์ครับ ราชบุรีครับ ปลาใหญ่ครับ ต้องโชว์หน่อย นี่ครับ โอ้ ดูตัวครับผมนี่ครับ สลิดนะครับ ราชบุรีตัวนี้ต้องมี3ขีดขึ้นไปนะครับผมนี่ครับใหญ่มากครับ โอเค สวยงามใหญ่มาก เห็นไหมครับพอถ้าเราใช้ตัวเบ็ดที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วเราไปเจอปลาไซส์ใหญ่บางทีมันเอาไม่อยู่นะเพราะว่า เราวัดปุ๊บเนี่ยขอบปากของปลาสลิดมันแข็งนะครับพอเราวัดปุ๊บบางทีมันอาจจะหลุดเราอาจจะพลาดโอกาสดีๆครับ พอเรารู้ว่าหมายไหนที่มีปลาใหญ่ครับเราก็ต้องขยับเบอร์เบ็ดให้มันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับขยับให้หน้ากว้างเพราะว่าถ้าหน้าแคบโอกาสได้ตัวนะครับจะน้อยนะครับ และได้ตัวน้อยไม่ว่านะครับ ถ้าเรา วัดหล่นบ่อยๆเนี่ย ปัญหาที่เกิดคือปลาจะหายหรือยังอยู่แต่ไม่กินเบ็ดนี่คือสาเหตุนะครับหลักๆโอเคใหญ่มาก ก็ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ นาข้าวเขาจะเกี่ยวแล้วนะครับพอดีมีฝูงนกใหญ่มาก บิน กินข้าวนะครับเขาจุดลูกไข่ปังปังปังทั้งวันเลย โอเคเดี๋ยวรอชมต่อ โอเค นี่ครับผมชิ้น ไม่ต้องใหญ่มากครับนี่นิดเดียวนะครับ แต่ปลายเบ็ดม้วนทิ้งนะครับ เนี่ย แค่นี้พอนะครับเนี่ยตกได้แล้วดูดปุ๊บยกปักติดเลยเดี๋ยวรอชม โอเค เดี๋ยวรอดูจังหวะวัดสวยๆสักตัวนะครับ นี่ครับโอ้ย มาอีกแล้วครับ นี่ครับ ดูไซส์ครับ โหเป็นไงครับแต่ละตัวครับใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ ปลาก็กินดีครับพลุก็ดังดีเหลือเกิน โอเคสวยงามครับผม อุ้ย ตัวใหญ่ครับวัดไม่ขึ้น จังหวะมันดึงครับเราใจร้อนไปหน่อย รีบสับไปหน่อย เอาไหม นี่ครับ มาแล้ว พลุก็ดังปลาก็กินดี <laughs> นี่ครับ ดูไซส์ครับผม นี่ครับโอ้ยสวยๆครับดูหลังครับแบนแต่ครับสลิดนะครับไซส์ใหญ่ครับ ก็ ถ้าเนี่ย ฟังเสียงนะครับถ้าปลามันกินช้าลงเรื่อยๆก็อาจจะเป็นเพราะประทัดที่เขาไล่นกนะครับเพราะว่าเราก็เห็นใจนะครับเพราะว่าข้าวเขามันจะเกี่ยวแล้วครับ แล้วนกมันเยอะมากนะครับเขาเริ่มมาจุดใกล้ๆนะครับมันเริ่มสะเทือน <laughs> ปลาชักเริ่มท่าไม่ดีครับแต่ก็ยังกินอยู่เดี๋ยวรอชมต่อไปครับ นี่ครับ อุ้ย โคตรใหญ่ครับ มาช้าเริ่มมาช้านะครับแต่มานะเดี๋ยวดูไซส์ครับ โอ้โห ดูตัวครับผมโคตรสลิดครับผมนี่ครับจัมโบ้ครับใหญ่จริงครับเดี๋ยวดู ครับ เดี๋ยวดูนะ โอ้โหมันดิ้นนะครับ เดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวนะแป๊บนึง นะครับ นี่ครับดูตัวครับ ตัวครับ โคตรใหญ่ครับ นี่ครับ สลิดไซส์จัมโบ้ครับผม โอ้เสียดายครับเขาจุดพลุ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลูกบอลนะครับพอจุดปุ๊บ มันสะเทือนนะครับพอมันสะเทือนปุ๊บปลาชักเริ่มกินช้านะครับ แต่ก็ยังกินอยู่นะครับไม่ถึงกับช้านะครับ 2-3 นาทีตัวนะครับตอนนี้ <laughs> จากที่แบบว่านาทีละตัวนะครับไม่ถึงนาทีตัวเริ่มกินช้าลง โอเคนี่ครับใหญ่มากครับผมตัว นี่ครับ ตัวเบ็ดนะครับเบอร์นี้ครับนี่ครับ บอกแล้วครับนี่หน้ากว้างหน่อยครับนี่ครับตัวเบ็ดเห็นป่ะไม่รู้นะครับนี่ หน้ากว้างๆหน่อยนะครับผมเอาอยู่ครับผมตัวนี้ วันนั้นหน้ามันแคบไปนะครับบางจังหวะมัน ต้องใช้คำว่าอะไรอะ บางจังหวะ เราวัดเนี่ยมันไม่ติดปากครับ โอเค จุดลูกบอลไม่พอวิดน้ำด้วย <laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะครับขอวิดน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดู วิดเห็นมาไม่รู้นะครับ โอ้ไม่เห็นนะครับกิ่งไม้มันบังครับแกวิดน้ำนะครับน้ำมันอาจจะเพิ่มนะครับถ้าน้ำเพิ่มก็ปลาอาจจะหายนะอาจจะมีผลครับ แต่ก็ไม่แน่ครับเดี๋ยวลองดู มันหมูครับ เดี๋ยวผมให้ดูอาการของทุ่นดีกว่าเนาะ อ่ะนี่ครับผมคือจุดที่เราตกนะครับนี่ ไม่เห็นปากปลาแล้วครับไม่รู้ว่าปลาไปไหนหมดนะครับอ๋อมีรอยครับมีรอยครับ มีรอยปลายครับ เราจะย่อนไปตรงที่ปลาลอยครับ นี่ครับ น่าจะเห็นนะครับเห็นทุ่นนะ แบบนี้โดนครับผมแบบนี้โดนครับเห็นไหมครับดูไซส์ครับโอ้ยใหญ่ครับ โอเค ชมต่อนะครับชมต่อครับทุ่นสีเขียวนะครับ นี่ครับ ปึ๊บลงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอชมครับ กินแล้วเอ้ยมันค้างมันอมไม่มิดนะครับเมื่อกี้เราเห็นเหยื่อน้ำมันใสครับ เอาใหม่ครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ โจ๊ะแบบนี้ครับ นี่ครับดูตัวครับ โอเค เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวรอชมครับ โอเคเดี๋ยวรอชมครับผม แบบนี้ครับผมโดนแน่แบบนี้ครับนี่ครับดูไซส์ครับผมนี่ครับ โอ้โห ใหญ่ครับ นี่ครับเดี๋ยวรอชมครับ ทุ่นสีเขียวครับวางตำแหน่งเดิมครับผม กินแล้วครับกินแล้ว มันดึงไม่มิดครับโจ๊ะแบบนี้ครับโอ้โหดูตัวครับยังใหญ่ครับผม โอเค อ่ะโอเคครับผมก็พอสมควรนะ ปลาเริ่มกินช้านะครับ เพราะว่า <laughs> มันมีอะไรกวนมากมายเลยนะครับ ก็ไหนจะเป็นที่เขาจุดไล่นกนะครับประทัดจุดไล่นกนะครับ แล้วเขาวิดน้ำอีกทีแรกนะครับ ตอนที่ซูมให้ดูกลางทุ่นยังได้ยินเสียงวิดน้ำใช่ไหมครับน้ำมันสะเทือนนะครับ เพราะว่าสายที่เขาวิดอ่ะมันยาวมันจะเกือบถึงจุดที่เราตกนะครับ พอน้ำมันเข้ามามันก็สะเทือน ก็มีผลต่อปลานะครับ นิดๆหน่อยๆมีผลหมดนะครับสำหรับตกสลิดนะครับ มันไม่เหมือนปลาหมอนะครับปลาหมอนี่อะไรก็กินนะครับ แต่สลิดนี่อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยชักเริ่มระแวงครับ จากกินเหยื่อดีอะทีแรกเลยครับ ผมมาตกนะครับหย่อนกินหย่อนกินหย่อนกินเลย พอพักเดียวครับเสียงลูกบอลปั้งปั้งปั้งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็เริ่มเดินจุดมาใกล้ๆใกล้ๆมันสะเทือนครับ พอสะเทือนปุ๊บ ปลาไม่ได้หนีนะครับปลาลอยอยู่ที่เดิม แต่หย่อนลงไปไม่กินแล้วครับจ่อเหยื่อครับ แต่ไม่กิน ถ้าเวลาเยอะก็คือเราอาจจะต้องเปลี่ยนเหยื่อนะหรือต้องปรับระดับทุ่นแล้วสาย หรือแม้ขนาดของทุ่นนะครับ อาจจะปรับให้เล็กลง ก็ถึงจะกินนะครับ สลิดก็เรื่องมากหน่อยเนาะ แต่เรา ไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะขนาดนั้นนะครับ เวลาก็พอสมควรก็ได้อยู่นะครับ2 โลเนี่ยต้องมีครับ ได้เยอะกว่าวันนั้นหน่อยนะครับ ไซส์วันนี้ใหญ่ นะมีอยู่2ตัวนะครับ ใหญ่มากใหญ่กว่าวันนั้นเลยครับจัมโบ้เลยครับ2ตัวที่เหลือก็จะเป็นไซส์โบ้นะครับ ก็โอเค หมายนี้นะครับ ตัวเยอะนะครับ แต่วันนี้พลาดท่านะครับ เขาจุด ไล่นกนะครับ ไม่ได้ไล่เรานะ <laughs> ก็โอเค พอสมควรกับเวลานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อาจจะไปตก ปลาอะไรยังไม่รู้นะครับคลิปหน้าก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ช่วงนี้ตะเพียนคลองชนก็มีนานาขอมาเยอะเลย ตกให้ชมใหม่นะครับ ก็ตอนนี้น้ำคลองชนนะครับ ที่อื่นน้ำท่วมนะ แต่ โพธารามราชบุรีนะครับ น้ำแห้งนะครับคลองชนนะไม่รู้ว่าเขาปิดประตูน้ำ ไว้ตรงไหนนะครับ น้ำยุบหมดเลยนะครับ เขาก็มาทอดแห่ทอดอะไรกันนะครับปลาก็หมดเดี๋ยวรอน้ำใหม่มานะครับ แล้วปลามันจะมากับน้ำแล้วเดี๋ยวจะตกให้ชมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ J.boyfishing นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ครับตกปลาสลิดนะครับ เสื้อสีสวยครับสลิดธรรมชาตินะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันครับ